หลังจากที่เราได้ทำการรอคอยของเล่นชิ้นนี้กันมาอย่างเนิ่นนานนะครับผมและแล้ววันนี้ของเล่นชิ้นนี้ก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนั่นก็คือเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima นะครับผมก็โอเคนะครับทุกคนวันนี้เดี๋ยวผมก็จะพามาดูกันสำหรับเจ้าตัวนี้เลยนะครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการ pre-order เจ้าตัวนี้ไปนะครับผมเป็นเวลาก็4 3 4 หลายเดือนแล้วนะครับผมวันนี้ก็ได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับผมก็ได้รับของเล่นชิ้นนี้มาแล้วนะครับผมเป็นยังไงก็เดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับก็อาจจะเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นการรวมญาติสัตว์ประหลาดเล็กน้อยนะครับผมก็อตซิลล่านะครับผมซึ่งถามว่าทำไมนะครับผมก็เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวที่หางยาวมากๆนะครับแล้วก็ตัวค่อนข้างจะใหญ่เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาเปรียบเทียบนะครับผมในแต่ละยุคเลยนะครับแต่ละตัวนะครับผมว่ามันมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็ตัวนี้ใหญ่ๆแค่ไหนอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็หางมันจะยาวจริงๆหรือเปล่านะครับผมก็แน่นอนนะครับวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมรายการLankaboy เช่นเคยนะครับผมตอนนี้คือในช่วง Boy Review กันอีกแล้วนะครับผมก็ไม่พูดมากนะครับวันนี้ก็ของเล่นในไลน์ก็อตซิลล่านะครับผมและก็ในซีรีส์ของ sh Monster Art นั่นเองนะครับผมวันนี้ก็ขอยินดีต้อนรับกับเจ้า sh Monster Art Godzilla Ultima จากแอนิเมชันเรื่อง Godzilla Singular Point นะครับผมวันนี้ของก็ได้เดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมซึ่งสังเกตแรกนะครับผมโอ้ my god กล่องใหญ่มากครับผมกล่องใหญ่มากนะครับผมอันนี้จะมาในรูปแบบกล่องน้ำตาลด้วยนะครับผมยังไม่ได้แกะเลยนะครับเดี๋ยวผมก็จะมาทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกับทุกคนเลยนะครับผมนะโอเคมาอย่างแรกนะครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูตัวกล่องกันในรูปแบบของกล่องน้ำตาลกันก่อนนะครับผมก็กล่องน้ำตาลนี้นะครับผมเป็นกล่องที่ ส่วนมากแล้วนะครับผม figure ของทางแบนไดมันก็จะมีให้นะครับแต่บางทีมันก็ไม่มีให้นะครับเหมือนกับเจ้า 1989 ครั้งที่แล้วมันไม่มีให้นะครับผมก็อันนี้นะครับจะเป็นกล่องที่ห่อหุ้มมาอีกชั้นหนึ่งแล้วก็ตัวงานข้างในจะมีเป็นอยู่ข้างในตัวหนึ่งนะครับผม งงไหมนะครับก็มีตัวงานอยู่ข้างในนะครับสำหรับหน้ากล่องตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่าเป็นกล่องน้ำตาลนะก็ตามสีของมันเลยนะครับผมแล้วเขาก็เรียกกันว่ากล่องน้ำตาลนะซึ่งตรงนี้นะครับผมจะเขียนว่า sh Monster Art นะครับแล้วก็เป็นภาษาญี่ปุ่นตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเขียนเป็น Godzilla Ultima ตรงนี้นะครับผมเล็กๆน้อยๆแล้วก็รวมไปถึง QR code ตรงนี้นะครับไว้สำหรับสแกนแล้วก็ข้างล่างนะครับจะเป็นตราแบนไดกับทามาชินะครับผมซึ่งก็ ข้างๆก็ไม่มีอะไรนะครับผมก็มีแค่นี้เองนะครับผมซึ่งจากจุดสังเกตของผมอย่างแรกเลยนะครับผมก่อนไอ้กล่องนะครับของมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากเลยนะครับผมเมื่อเทียบกับผมเนี่ยอ่ะดูดิกล่องขนาดเนี้ยนะครับเดี๋ยวยังไงไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวจะได้ไปดูในมุมกล้องใกล้ๆไหมนะครับเพราะว่ากลัวพื้นที่มันจะไม่พอนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาทำการแกะ unbox กันให้ดูเลยนะครับว่าข้างในจะเป็นยังไงนะครับผมไปมาต้องระมัดระวังหน่อยนะทุกคนนะผมคิดว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าเราต้องใช้กรรไกรถูกไหม โอ้โห แกะค่อนข้างจะยากนะเนี่ยทุกคน อ่ะ มาแล้วครับทุกคนเราก็ไปดูกันพร้อมๆกันเลยนะครับสำหรับเจ้า Godzilla Ultima ตัวนี้นะครับผม มาให้ทุกคนดูก่อนดีกว่านะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ หน่อติ๊งนะครับผมนี่ข้างในก็จะมีลักษณะประมาณนี้นะครับโอ้โห มาแบบสีแดงอย่างนี้เลยนะครับผมสวยมากๆอ่ะเดี๋ยวเอาออกมาดีกว่านะครับผมนะ ปึ๊บโอ้โหเอาไงดีวะแบบ เทดีกว่าอ่ะเทอย่างนี้แล้วกันนะเทก่อนแล้วกันปึ๊บโอ้โหมาแล้วครับทุกคนนี่ ปึ๊บกล่องนี้เอาไว้นี่ก่อนนะครับโอเคนี่นะครับผมก็คือเจ้า sh Monster Art นะครับผม Godzilla Ultima จากแอนิเมชันเรื่อง Godzilla Singular Point นั่นเองนะครับผมก็จะมาลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมซึ่งสังเกตได้ว่ากล่องใหญ่นะแล้วก็โอ้โหการออกแบบของมันนะครับเป็นรูป Godzilla Ultima ตรงกลางแบบนี้นะครับเป็นรูปของเล่นเลยนะครับแล้วก็จะมีโลโก้อะไรต่างๆนานานะครับผมซึ่งงาน art ของมันนะครับผมคิดว่าเขาทำมาได้สวยมากๆเลยนะครับผมนะดูข้างบนนะ ปึ๊บข้างๆข้างล่างข้างหลังนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะพามาดูตัวกล่องกันแบบตรงนี้กันก่อนนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะพาดูมุมใกล้กันอีกมุมหนึ่งนะครับผมก็โอเคนะครับด้านหน้ากล่องนะครับผมขออนุญาตนิดนึงนะจะมาในรูปแบบอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นเส้นเป็นสีแดงๆอย่างนี้นะครับผมเป็นเหมือนกับไอ้ฝุ่นแดงนะครับผมในหนังนะครับก็จะเห็น Godzilla Ultima ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็เขียนว่า Godzilla Singular Point นะครับแล้วก็โหยากจริงอันนี้แล้วก็นะครับตรงนี้จะเป็นตรานะครับก็อดซิลล่าสีทองปี 2021 นะครับเป็นไม่ใช่เป็นสติกเกอร์นะเป็นตัวทองทองแปะติดเป็นคือมันปริ้นมากับอันนี้เลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเป็นQuality Part นะครับเป็น QC ของมันนะครับแล้วก็ตรงนี้เขียนว่า sh Monster Art Godzilla Ultima นะครับผมตรงนี้แล้วก็เป็นตราแบรนด์ไดทามาชิเนชั่นเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ข้างบน นี่ก็จะเขียนว่าเป็น Godzilla Ultima นะครับผมแล้วก็เป็น sh Monster Art นะครับส่วนด้านข้างตรงนี้มันก็จะเป็นรูปแบบลักษณะแบบนี้นะครับผมนะรวมไปถึง ฝั่งนี้จะเป็นรูปแบบเป็นรูปตัวก็อตตรงนี้นะครับผมสีดำๆตัวก็ตัวดำตรงนี้นะครับเป็นรูปงานของเล่นตรงนี้เลยนะครับแล้วก็ข้างหลังนะครับนี่ เห็นไหมโอ้โหยากจริงอันนี้กล่องใหญ่มากนะครับก็ทางซ้ายมือนะครับทางซ้ายมือนี่จะเป็นการบอกลักษณะตัวงานนะครับว่าตัวงานมีอะไรบ้างภายในกล่องนะครับซึ่งสังเกตดีๆนะครับจะมีเป็นเจ็ตจากัวตัวเล็กๆมาให้ด้วย2ตัวเลยนะครับผมอย่างนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปแกะกันดูต่อนะซึ่งตรงนี้นะครับทางขวาจะเป็นภาพโปสเตอร์นะครับของ Godzilla Singular Point ที่เป็นแดงๆแบบนี้นะครับผมนะก็คงไม่มีอะไรมากนะสำหรับเจ้ากล่องตัวนี้นะครับแล้วก็หุย ข้างล่างครับผมข้างล่างก็จะเป็นการบอกสรรพคุณต่างๆตรงนี้เหมือนเดิมนะครับแล้วก็จะเป็นรูปก็อตซิลล่าตรงนี้นะครับเป็นของเล่นนะซึ่งสังเกตได้ว่าหางโคตรยาวนะครับผมนะยาวจริงๆนะครับตรงนี้ก็จะเป็น warning เป็นคำเตือนต่างๆนะครับผมโอเคก็เดี๋ยวยังไงเราจะไปทำการแกะกล่องไปพร้อมๆกันเลยนะครับทุกคนสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima ตัวนี้นะครับทุกคนนะโอเคเดี๋ยวเราไปแกะกล่องกันเลยครับ ไปกัน ใหญ่ว่ะใหญ่จริงๆ ไป โอเคทุกคนเดี๋ยวเราก็จะมาทำการแกะกล่องกันเลยนะครับผมสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima นะครับผมก็โอเควันนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามาในมุมมองที่ค่อนข้างที่จะแปลกหน่อยนะครับผมเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมก็เลยมาถ่ายอีกมุมนึงก็คือเป็นมุมนี้นะครับผมซึ่งโอเคก่อนอื่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาไปดูขนาดของตัวกล่องกันก่อนนะครับผมตัวกล่องนะครับผมดู นี่คือไม้บรรทัดนะครับผม30เซนนะครับผมแสดงว่ากล่องนี้นี่ก็ยาวประมาณสักผมคิดว่าประมาณสัก40เซนนะครับผมนะซึ่งกล่องใหญ่มากๆเลยนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวโอเคมาเรามาดูรายละเอียดตัวกล่องกันแบบใกล้ๆกันต่อเลยนะครับผมซึ่งอย่างที่ผมบอกไปนะครับผมว่าตรงนี้จะเป็นตัวรูปตัวงานของ God Ultima เลยนะครับก็คือเป็นรูปของเล่นของมันเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้จะเขียนว่า Godzilla Singular Point นะครับตรงนี้ก็จะเป็นตรา Godzilla สีทองนะครับผมแล้วก็จะมีเป็น Quality QC ตรงนี้แล้วก็เป็นตราแบนไดตรงนี้นะครับทามาชิเนชั่นนะครับแล้วก็ข้างบนsh monsterarts Godzilla Ultima นะครับผมเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับแล้วก็ Godzilla Ultima ตรงนี้เป็นภาษาอังกฤษนะครับผมรวมไปถึงทางด้านนี้ จะเป็นรูปนะครับผมของ Godzilla Ultima เป็นรูปของเล่นเลยนะครับตรงนี้นะเป็นรูปตัวงานเลยแล้วก็ฝั่งด้านนี้ นะครับ ปึ๊บ จะเป็น Godzilla Ultima นะครับแล้วก็ข้างหลังเป็นรูปโปสเตอร์นะครับแล้วก็จะมีเป็นรูปตัวงานตรงนี้นะครับผมนะว่าจะมีแบบตัวงานมันมีอะไรบ้างก็อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะมีเป็นเจ๊จักกัวตัวเล็กๆตรงนี้2ตัวนะครับแล้วก็ข้างล่าง ก็อย่างที่ผมได้บอกไปนะครับผมเป็นสรรพคุณตรงนี้แล้วก็เป็นตัวงานตรงนี้นะครับโอเคทุกคนมาถ้างั้นเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับเรามาทำการแกะกล่องกันเลยดีกว่านะครับผมปึ๊บปึ๊บไปอย่างแรกนะครับผมนี่ไปแกะพร้อมๆกันเลยนะครับจังหวะนี้นะนี่คือแกะกันแบบสดๆเลยนะครับผมนะไป ปั๊บโอเคมาแล้ว1จุดนะครับนี่จุดหนึ่งซึ่งวิธีการแกะนะครับผมวิธีการแกะง่ายๆเลยก็คือแค่แกะไอ้ตรงนี้ขึ้นแล้วก็เปิดออกมานะครับผมเราก็สามารถจะเอาตัวงานออกมาได้เลยนะครับผมแบบนี้นะโอเคมาเรามาแกะเลยดีกว่านะครับผมมา ฟึบเอาขึ้นแบบนี้นะแล้วก็ฟึบ วับ นี่ครับผมทุกคนโหอย่างแรกนะครับผมที่เราจะเห็นก็คือจะเป็นเจ้า เขาเรียกนะเป็นนี่ใบขอบคุณนะครับสำหรับการซื้อของเขานะครับผมเป็นธรรมชิอันนี้นะครับแล้วก็จะเป็นนี่โอ้โหใบคู่มือนะครับผมนะกล่องค่อนข้างจะใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ว่าใบคู่มือนี่เล็กกว่ามือผมอีกนะครับผมก็เป็นวิธีการเปลี่ยนหัวนะครับผมกับเจ็ตจากัวตัวเล็กนะครับตรงนี้นะครับเป็นใบคู่มือนะครับแล้วก็นี่ตัวงานก็จะมาในรูปแบบอย่างนี้นะครับผมแล้วก็จุดสังเกตนะครับผมเอ๊ะทำไมรอบนี้รู้สึกว่ามีเป็นกระดาษลังมาให้ด้วยแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเรามาแกะดูกันดีกว่านะครับผมมาอ่ะ ฟึบฟึบ อุ๊บโอ้ออกยากนิดนึง ฟึบอ่ะแล้วก็ดึงขึ้นมาอย่างนี้ปกตินะครับผมนะโอเค มาแล้วปึ๊บเก็บกล่องปึ๊บกล่องก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับผมก็นี่นะครับผมตัวงานก็จะมาในรูปแบบกล่องพลาสติกใสๆเหมือนเดิมเช่นเคยตามเคยนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมโอ้โหแล้วก็กล่องนี่ค่อนข้างจะใหญ่มากๆเลยนะครับแล้วก็นี่สิ่งที่น่าแปลกใจนะครับผมก็คือมีนี่มาให้ด้วยนะครับเป็นกระดาษลังนะครับผมมารองไว้ให้1ชั้นก็คือรองข้างหลังตรงนี้นะครับน่าจะแบบกันกระแทกหรือว่ากันบุบกันอะไรก็ว่าไปนะครับผมโอเคมา นี่นะครับผมเมื่อเราแกะกล่องแล้วก็จะเห็นแบบนี้เลยนะครับก็จะเห็นเป็นตัวงานตรงนี้นะครับในกล่องพลาสติกใสๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นหัวแบบสลับเปลี่ยนนะครับผมแล้วก็จะมีเจ็ตจากัวตัวเล็กตรงนี้นะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึงนะ ขวางขึ้นหน่อยนะครับผมแล้วก็โอเคเดี๋ยวเรามาทำการแกะกันดีกว่านะครับผมวิธีการแกะก็คือปึ๊บแล้วก็แค่แกะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ดึงขึ้นมันจะเป็นล็อกเป็นล็อกล็อกของมันอยู่นะครับมันจะดังกลึกนะ ปึ๊บปึ๊บ มาครับผมเปิดประเดิมกันดีกว่าแวบนี่ครับผมมาแล้ว โหเนี่ยเรามาดูนี่กันก่อนครับผมอย่างแรกนะครับผมอันนี้จะเป็นอุปกรณ์ part เสริมนะครับผมก็จะมีเป็นหัวแล้วก็จะเป็นเจ็ตจากัวตัวเล็กแบบนี้นะครับผมมาให้ในรูปแบบกล่องเล็กแบบนี้นะครับผมนะโอเคแล้วก็นี่ครับผมตัวงานปึ๊บมา3 2 1โอ้โห นะครับผมมีอันนี้นะครับเป็นที่รองสลับข้างหน้ามาให้นะครับแล้วก็นี่ หนักมากแล้วก็นี่อ๋อแล้วก็มีตรงนี้ข้างหลังนะครับผมนะกันสำหรับคีบตรงนี้นะครับผมแล้วก็โอ้โหนี่นะครับผมหนักโอ้โหหนักมากครับทุกคนแบบเปิดประเดิมมาแบบว่าโคตรหนักอ่ะเป็นตัวละครที่แบบเป็นตัวงานที่โคตรจะหนักมากเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเอามาเอาพลาสติกออกนะครับตรงนี้ปึ๊บแล้วก็หางครับผม ปึ๊บเอาออกอย่างนี้ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นี่นะครับผมตัวงานมาแล้วครับผมสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima ตัวนี้นะครับผมตัวงานนะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดหางนิดนึงนะครับตัดหางหน่อยฟึบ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  โอ้โหดูนี่ครับทุกคนแหมคือแบบว่านะหางอะไรมันจะขยาวสักขนาดนี้ครับทุกคนโอ้โหนี่ผมแกะมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะพามาดูอะไรกันก่อนดีวะเนี่ยโอ้โหแต่ว่า โอ้โหแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะนี่ยาวกว่าโต๊ะอีกเดี๋ยวดูแขนผมนี่ดูแขนผมนะอุ้ย เดี๋ยว แป๊บหนึ่งนะ อันนี้นะอันนี้คือ เดี๋ยวหางอะไรวะเนี่ยดูแขนดิ ยาวกว่าแขนผมอีกอะหางอะไรเนี่ยโอ้โห นะครับผมซึ่งอ่ะหางยาวก็จริงนะครับผมแต่ว่าตัวงานนะครับผมก็หนักใช่ย่อยเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะหนักมากเลยนะครับผมซึ่งเอาจริงๆนะส่วนที่หนักที่สุดนะครับผมไม่ใช่ตรงงานตรงตัวงานตรงนี้นะครับแต่ว่าอยู่ตรงนี้คือนะครับส่วนที่หนักที่สุดเลยตรงนี้เลยเนี่ยตรงนี้เหมือนเป็นจุดรับน้ำหนักของมันนะครับผมถ้าผมยกมาอย่างนี้ได้ป่าวะโอ้โหอุ้ยหนัก หนักจริงๆครับผมแล้วก็ถ้ายกมามันก็จะห้อยๆใช่ไหม <laughs> อะไรวะเนี่ยนะครับแต่ว่าผมขอชมอย่างหนึ่งนะว่าตัวนี้นะครับผมข้อต่อส่วนหางเนี่ยคือค่อนข้างที่จะแน่นมากๆเลยนะครับผมรู้สึกว่ามันไม่หลวมเลยนะครับก็คือการจะดัดอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างจะยากนิดนึงนะครับแล้วก็ มันจะแน่นนิดนึงนะครับผมหางเนี่ยหางรู้สึกว่าแน่นนะเห็นไหมดังแปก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 เลยอะนะครับผมมาครับผมมาโอเคทุกคนมาแล้วครับผมสำหรับเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima ของเราตรงนี้นะครับผมซึ่งก่อนอื่นเลยก็จะพาไปดูอะไรดีเนี่ยโอ้โหคือไม่รู้จะดูอะไรนะครับผมเพราะว่าเห็นหางไปแล้วก็แบบโคตรอลังการแล้วนะครับผมโอเคมาก็อย่างแรกนะครับเดี๋ยวพาดูตัวงานกันก่อนนะครับตัวงานก็จะมาเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตเลื่อนไฟแป๊บหนึ่งนะจะได้แบบเห็นกันชัดๆหน่อยนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ่ายตอนกลางคืนนะเพราะว่ากลางวันฝนบ้านผมนี่ฝนตกแบบทั้งวันเลยนะครับอ่ะถ้ากล้องไม่ชัดหรือว่าภาพไม่ชัดก็ต้องขออภัยนะครับพอดีว่ามันชัดได้สุดได้แค่นี้แหละนะครับทุกคนนะโอเคครับผมอย่างแรกนะครับทุกคนเดี๋ยวผมก็จะพามาดูเป็นตัวงานกันก่อนดีกว่านะครับผมตัวงานนะครับผมสัมผัสแรกเลยก็คือก็เป็นวัสดุเหมือนเดิมนะครับเป็น PVC เป็นพลาสติกเหมือนที่เป็นตัวละครทุกๆตัวที่มันทำมาก็คือเป็นอย่างนี้หมดนะครับแล้วก็ตัวงานเนี่ยเป็น action figure นะครับผมซึ่งจุดต่างๆเนี่ยหางเนี่ยคือขยับได้หมดเลยนะครับเป็นข้อต่อหมดเลยนะครับรวมไปถึงแขนแล้วก็ขานะครับแล้วก็ปากก็สามารถที่จะอ้าได้นะครับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันอ้าขึ้นข้างบนเหรอเฮ้ยมันอ้าขึ้นข้างบนว่ะมันไม่ได้อ้าลงล่างนะทุกคนมันรอบนี้ว่ะแล้วก็โอ้โหผมจะรีวิวยังไงดีวะเนี่ยอ่ะก็นี่แล้วกันผมขออนุญาตถือตัวแล้วกันนะนี่ครับผมดูกันแบบใกล้ๆใกล้ชิดกันนะครับผมนะโอ้โหมาดูกันแบบใกล้ๆหน่อยนะครับนี่ก็คือเจ้า sh monsterarts Godzilla Ultima นะครับผมโอ้โหดูคลิปหลังครับผมเดี๋ยวดูตัวงานแบบใกล้ๆก่อนนะซึ่งดูครับผมเฮ้ยเท่ว่ะครีบหลังคือแบบลงสีมาดีมากครับทุกคนเป็นสีแบบตามในหนังเลยอ่ะเป็นแดงๆอย่างนี้ผมชอบนะรู้สึกว่ามันมีแบบความน่าเกรงขามอยู่ในตัวนะครับแล้วก็ตรงนี้คือหน้าตาของมันนะครับผมอ่ะดูหน้าตามันนิดนึงนะครับ เห็นไหมโอ้โหซึ่งเวลาอ้าปากนะครับผมเวลาอ้าปากเนี่ยรู้สึกว่าจะต้องอ้าจากข้างบนนะอย่างเงี้ย นะครับไม่ได้อ้าจากข้างล่างนะผมว่านะ อ้าจากข้างบนนะครับเห็นไหมอ้าจากข้างบนอ่ะ อย่างเงี้ยโอ้โหดูเลอะนะครับแล้วก็โอ้โหมีการเล่นแบบเป็นเกล็ดอย่างนี้มานะครับผมเป็นสีเทาแบบนี้ก็สวยมากๆนะครับผมแล้วก็ตัวงานดู คือกล้ามเป็นมัดๆขาเป็นมัดๆเลยนะครับนี่คือขามันนะขาแบบเป็นมัดเลยนะครับแล้วก็นี่ดูอันนี้จะเป็นเหมือนกรงเล็บของไดโนเสาร์นะครับเป็นข้างหลังแบบนี้นะครับผมนะตรงสีมันก็เป็นสีออกเนื้อๆเหลืองๆนิดนึงนะครับผมแล้วก็นี่คือเท้ามันนะครับผมเท้าโคตรใหญ่เลยนะครับผมนะแล้วก็ข้างล่างเท้า ก็เป็นรายละเอียดแบบอย่างนี้นะครับผมนะดูได้เลยนะครับผมซึ่งอ่ะแล้วตรงนี้ตรงแขนก็จะมีเป็นรอยขาวๆแบบนี้นะครับผมมาให้แล้วก็ ตรงไหนอีกนี่อย่างนี้นะครับผมก็สามารถจัดท่าอะไรก็ได้แต่ผมบอกอย่างหนึ่งนะคือผมถืออย่างนี้ใช่ไหมแล้วหางมันเนี่ยหางมันห้อยอยู่อย่างเงี้ยผมรู้สึกแบบว่ามันจะหลุดจริงๆเลยเนี่ยอันเนี้ยอะไรวะเนี่ยโหค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับสำหรับตัวนี้นะเพราะว่ามันใหญ่นะครับผมเพราะว่าผมถ่ายคนเดียวด้วยนะครับแล้วก็ข้อต่อหางเนี่ยนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามันมีหลายข้อต่อมากเลยนะครับผมเรียงกันมาแบบตุ๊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 บแบบนี้เลยนะครับก็คือเป็น10จุดเลยนะครับแล้วก็หางเนี่ยคือมันสามารถดัดเป็นรูปแบบไหนก็ได้ตามที่เราต้องการนะครับผมซ้ายขวาขึ้นลงหน้าหลังอะไรอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ที่ผมบอกไปก็คือที่ผมชมก็คือว่ามันหางมันทำมาค่อนข้างจะดีนะครับเพราะว่าแข็งแรงใช้ได้เลยนะครับดูดิเห็นไหมแล้วก็เหมือนกับตรงนี้นะครับเป็นจุดรับน้ำหนักนะครับแล้วก็น้ำหนักมันจะเยอะมากตรงนี้นะครับแต่ว่าอย่างคือยังไงเนี่ยดูฟังเสียงนะ เห็นไหมนะครับแต่ว่าผมส่วนตัวผมและผมไม่ค่อยชอบจะขยับท่าทางมันมากเท่าไหร่นะครับเพราะว่ากลัวมันหลวมนะครับในระยะยาวนะครับผมโอ้โหคือรีวิวต่อไงดีเนี่ยในด้านของครีบหลังนะครับผมก็จะเป็นสีแดงแบบนี้นะครับผมยาวมาจนถึงตรงนี้นะครับแล้วก็ตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นมาถึงตรงนี้จะเป็นแบบสีเทานะครับไม่มีสีแดงแกมมาเหมือนแบบนี้นะครับผมก็โอเคเดี๋ยวผมจะพาดูเลยดีเนี่ยโหคือเนี่ย ดูคือมันยาวจริงๆนะมันไม่ได้ยาวเล่นๆนะครับผมก็สำหรับตัวงานตัวนี้นะครับผมก็เป็น action figure เหมือนเดิมนะครับผมสามารถขยับได้ทุกส่วนเลยนะครับผมอยากจะขยับอะไรก็ขยับได้เลยนะครับตัวนี้นะแล้วก็เดี๋ยวผมจะพามาดูกันตรงหน้าแบบชัดๆอีกรอบนึงดีกว่านะครับผมมาปึ๊บอ่ะจะเห็นได้ว่าโอ้โหหัวมันทำมาแบบค่อนข้างที่จะน่าเกรงขามมากเลยนะครับก็สามารถ ก้มลงนะครับเงยขึ้นได้นะครับประมาณนี้แล้วก็อ้าปากปิดปากนะครับแต่ว่าที่อย่างที่รู้ๆกันนะครับก็คือหัวนี้นะครับผมมันสามารถอ้าได้แค่นี้นะครับเราต้องทำการเปลี่ยนหัวใหม่เป็นอีกหัวหนึ่งถึงมันจะสามารถอ้าปากได้มากกว่านี้นะครับผมนะอ่ะดูรายละเอียดแบบ ตัวงานกันแบบชัดๆเอ้าหลุดเฮ้ยเดี๋ยวนะหลุดเฮ้ยเดี๋ยว นี่ผ่าน QC มาได้ไงเนี่ยอ๋อสงสัยตรงนี้มันจะปึ๊บมันจัดได้ง่ายๆแน่เลยมันแบบมันโหตรงนี้หลวมเว้ยตรงมือเฮ้ยตรงมือ อ๋อตรงมือค่อนข้างจะหลวมนะครับทุกคนนะตรงนี้นะค่อนข้างจะหลวมนะครับทุกคนนะทีหลังก็ทุกคนระวังไว้ด้วยนะครับรู้สึกว่าอ่ะเห็นไหมมันไม่เชิงหลวมหมดแต่มันรู้สึกแบบเนี่ยเห็นไหมมันยุ่ยๆแบบมันแบบขยับง่ายเกินไปนะครับก็หลวมนั่นแหละนะครับผมค่อนข้างจะหลวมแต่ว่ามันก็ยังอยู่ทรงอยู่นะครับผมก็โอเคมาก็สำหรับตัวงานก็ประมาณนี้นะครับผมไม่รู้จะพูดอะไรดีเพราะว่าตัวมันก็ใหญ่แล้วก็คือพูดถึงความใหญ่มันก็อิ่มแล้วอ่ะนะครับผมอ่ะตั้งตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่สำคัญก็คือเจ้านี่ นี่ครับผมนี่ก็คือของที่แถมมาให้นะครับผมก็คือเห็นไหมนี่ อ้าวโฟกัสข้างหลังอีกอ้าวโอ้โหก้อนนี้หน่อยมานี่หน่อยอ่ะนี่เห็นปะ นี่จะเป็นเจ็ตจากัวนะครับ2ตัวตรงนี้นะครับแล้วก็ฐานแล้วก็จะเป็นหัวตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมแกะให้ดูดีกว่านะครับผมมา ก็โอเคอุ้ย หางโอ้ฐานนี่คือฐานนะครับผมโอ้โหอันนี้นิดเดียวเองอ่ะโคตรเล็กเลยอ่ะแล้วแบบคือมันเล็กขนาดนี้แบบเล็กมากๆอ่ะนี่คือแบบนิดเดียวก็หายแล้วนะครับทุกคนก็ระวังกันไว้ด้วยก็ดีนะครับผมนี่อ่ะ ปึ๊บนี่นะครับผมคือเจ็ตจากัวในรูปแบบที่มันถึงหอกนะครับผมมีลักษณะประมาณนี้เลยนะครับเป็นพลาสติกไหมเป็นยางๆอ่ะเป็นอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับผมอันนี้นะก็อันเล็กๆนะครับเล็กเทียบกับนิ้วผมก็อันนิดเดียวเองนะครับผมอันนี้ก็เท่นะครับตั้งสวยๆก็เท่แล้วก็อันนี้จะเป็นร่างตอนที่ขาของเจ็ตจากัวยังสั้นๆนะครับผมนะร่างแรกที่ก่อนที่จะเป็นอย่างนี้นะครับผมนะนี่ประมาณนี้เลยนะครับ ก็ดีดูดีนะมันก็เล็กๆน่ารักดีนะครับของอันนี้นะแล้วก็อีกอันนึงอันนี้คืออันพิเศษครับทุกคนก็คืออ่ะนี่ครับผม ปึ๊บ นี่คือหัวของก็อตซิลล่าอัลติมาตัวนี้นะครับอีกอันนึงนะครับซึ่งวิธีการเปลี่ยนก็คือเราต้องถอดหัวแล้วก็ใส่ไปในรูแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะแล้วก็นี่คือปากแบบอ้าปากแบบเต็มที่นะครับผมแล้วก็ฟึบ ดูฟันครับผมฟันเยอะมากแต่เสียดายนะครับผมที่ตัวนี้มันไม่มีเอฟเฟกต์ part แบบเอฟเฟกต์แบบลำแสงไม่มีแถมมาให้นะครับน่าเสียดายน่าเสียดายเหมือนกันแต่ว่าในอนาคตนี้ไม่แน่นะครับผมก็จะเห็นเป็นเขี้ยวตรงนี้นะครับผมอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม มาเปลี่ยนให้ดูดีกว่านะครับอันนี้เจจากัวตัวน้อยๆเจจากัวตัวน้อยๆกลัวหายจังเลยมันนี่ก่อนดีกว่านะเดี๋ยวหายไปร้องเลยนะเนี่ยนี่คือหักง่ายแล้วก็หายง่ายด้วยนะเนี่ยขอเก็บก่อนนะครับผมนะโอเคมาก็วิธีการเปลี่ยนนะครับผมน่าจะถอดหัวตรงนี้เลยนะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตลองดูซิปึ๊บ อุ้ย ระวังนะครับผมระวังเห็นไหมอ๋อมันจะมีข้อต่อตรงนี้อีกอันนึงโอ้โหมีอันนี้ด้วยอันนึงนี่ครับวิธีการเปลี่ยนนะซึ่งระวังนะครับผมบอกเลยว่าระวังนี้ผมก็แรงไปนิดนึงนะครับนี่คือหัวอีกอันนึงนะครับอันนี้จะแบบสามารถอ๋อขึ้นลงได้ทั้งสองอันเลยนะครับคือข้างล่างข้างบนอย่างนี้นี่เห็นไหมข้างล่างนี้ข้างบนนี้อย่างนี้เลยนะครับผมก็อ้าปากได้ไม่ถือว่าเยอะมากนะครับสำหรับหัวนี้นะแล้วก็โอ้โหโคตรน่ากลัวเลยนะครับแล้วก็อ่ะแล้วก็ใส่เข้าไปโดยการใส่นี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เอาวันนี้น่าจะอันนี้ตามไปหรือเปล่านะครับใส่ไปอย่างนี้ ปึ๊บ โอเคทุกคนเมื่อเราใส่เสร็จแล้วมันก็จะมีรูปร่างลักษณะประมาณนี้นะครับผม ดูดิอย่างเท่ครับผมนี่คืออันเก่านะครับนี่คืออันเก่าอันไม่ใช่อันเก่าอันแรกนะครับผมนะก็คือปิดปากงี้ได้อ้าปากได้แต่ว่านี่คือแบบ เหมือนกับคืออ้าปากแบบกว้างมากนะครับเป็นแบบ เหมือนกับตอนพ่นลำแสงแล้วแบบปากก็คือเหมือนปากชินอะนะก็ถือว่า ดูที่ว่าเท่แค่ไหน โอ้โหยากมากจริงๆดูครับผมเมื่อใส่เข้าไปนะครับก็เวลาใส่นะครับย้ำเตือนนิดนึงก็คือว่าระวังนิดนึงนะครับตรงนี้มันจะเป็นข้อต่อนะครับผมแล้วก็ต้องใส่อันนี้ไปก่อนนะครับแล้วก็เวลาใส่เข้าเนี่ยมันจะดังกึกเลยนะครับผมนะนี่เป็นไงล่ะ นี่คือแบบอย่างนี้ก็เท่นะ นะครับเท่ดีนะครับสวยไปอีกแบบนึงนะครับสวยดีอ่ะโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Godzilla Ultima ตัวนี้นะครับคือไม่รู้จะรีวิวอะไรอ่ะเพราะว่ารีวิวแค่หางก็ได้มั่งดูหางดีแบบ หางแบบโคตรยาวนะครับโอเคต่อไปนะครับมาถึงช่วงไคลแม็กซ์ของวันนี้แล้วนะครับผมก็จะพามาเปรียบเทียบความยาวของหางนะครับผมระหว่างตัวนี้แล้วก็ตัวอื่นนะครับเฮ้ย โอ้โหนี่ตรงปลายหางเพิ่งเห็นอีกโอ้โหดื้อๆเลยอ่ะโอ้โหนี่มันนิ่มอย่างนี้จริงๆไงดิโอ้โหอันนี้ดูเห็นไหม โอ้โหนี่คือได้มาเป็นอย่างนี้เลยนะอันนี้ก็ระวังนิดนึงนะครับผมนะโอเค ก็อ่ะนั่งนี้แล้วกันปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ตัวแรกที่ผมจะพามาเปรียบเทียบนะครับผมก็คือจะเป็น Godzilla 1989 ตัวนี้นะครับผม 1989 นะอ่ะตั้งไว้ ปึ๊บเทียบหางหน่อยสิ โอ้โห 1989 สู้ไม่ได้เลยครับผม 1989 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้จะเป็น 1994 นะครับ sh Monsterarts ตัวแรกนะครับตัวนี้นะอ่ะเทียบนิดนึง ปั๊บ นะครับไม่เห็นอีกปึ๊บจับอีกได้เปล่าวะจับอีกได้เปล่าอ่ะปึ๊บมันต้องหยับกล้องไว้เฮ้ยอ่ะเห็นไหมนี่คือยืนเท่ากันแล้วนะครับผมแต่ว่าอ่ะอันนี้2ตัวนี้เฮเซก็คือหางเท่ากันนะครับแต่ดูอัลติมาโอ้ถึงนี่เลยครับผมยาวเท่าโต๊ะนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้นะครับสองตัวนี้ก็สู้ไม่ได้นะครับผมอ้าวตกรอบไปนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งอันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับผมก็คือเป็น 1964 นะครับผมก็ หางมันได้แค่เนี้ยนะครับผมแล้วก็ตัวเล็กกระจิตเดียวนะครับนี่ตัวโคตรใหญ่เลยนะครับได้แค่นี้นะครับโอเคต่อไปนะครับถึงยุคของ Monsterverse นะครับผมก็จะพามาเทียบกับคองก่อนอย่างแรกนี่ อันนี้คือตัวคองนะครับผมเนี่ยเทียบกับตัวคองตัวแค่เนี้ยคิดดูดินี่ตัวใหญ่แค่ไหนล่ะเห็นไหม นะครับก็อันนี้ไม่มีหางนะไม่ต้องไปเทียบหรอกนะครับแค่เอามาเปรียบเทียบขนาดตัวเฉยๆนะครับแล้วก็นี่อันนี้นะครับเป็น Godzilla HS Gop Godzilla 2021 นะครับขออนุญาตใช้ของก๊อปก่อนนะเพราะว่าของแท้อยู่ข้างล่างนะครับลืมหยิบขึ้นมาก็คือไม่ต้องหยิบมาเยอะนะครับหยิบเฉพาะตัวนี้ก็พอนะครับก็เป็นตัวแทนของทางฝั่งLegendary ในรูปแบบก็21 19 แล้วก็ Burning แล้วก็เป็นพวกก็19ก็21นั่นแหละนะครับพวกนี้อ่ะดูหางครับผมแค่นี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นตัวแทนของ Godzilla 2014 นะครับผมอ่ะเทียบหางนิดนึง นะครับปึ๊บอ่ะตอนแรกนะคิดว่าอันนี้นะไอ้ก็14เนี่ยหางมันก็ยาวมากแล้วนะครับแต่ว่าดูอัลติมาดิ โอ้โหคือแบบไม่ไหวอ่ะมันยาวเกินอ่ะมันยาวมากอ่ะนะครับผมนะตัดตู้ลำบากเหมือนกันนะเนี่ยนะครับประมาณนี้เลยนะครับสำหรับเจ้า Godzilla Ultima ตัวข้างหลังนะครับผมแล้วก็คงไม่ต้องเปรียบเทียบตัวอะไรแล้วมั้งนะเพราะว่าดูแต่ว่าตัวละครมันค่อนข้างจะตัวใหญ่เหมือนกันนะดูดิถ้าเทียบกับตัวอื่นๆนะเห็นไหมตัวค่อนข้างที่จะใหญ่เลยนะครับผมเนี่ยโอ้โหหางก็ทรมานนิดนึงนะครับเห็นไหมตัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมใหญ่มากอะเทียบกันนิดนึงอะมีตัวอะไรก็ตั้งโชว์หน่อยอะเทียบไปอะเทียบไป อ่ะนี่นะครับผมตัวแบบใหญ่กว่าชาวบ้านเขาอ่ะคิดดูดิชาวบ้านเขาแบบตัวแค่เนี้ยเราแบบเล่นซะแบบตัวแบบโคตรแบบใหญ่ใหญ่มากอะดูดิเนี่ยเห็นไหมคือมันใหญ่จริงๆนะครับทุกคนนะโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขออนุญาตฝากไว้ด้วยสำหรับเจ้าก็อตอัลติมาตัวนี้นะครับใครอยากได้ก็ลองหาซื้อกันดูนะครับผมคิดว่าตัวนี้นะครับผมก็เต็ม10ให้ประมาณสัก8คะแนนอะนะครับผม8คะแนนติดที่ว่าหางมันยาวมากนะครับแล้วก็ติดที่ว่าแบบ พวกหัวอย่างนี้นะครับผมเสียดายที่แบบไม่สามารถต้องเปลี่ยนอะอันนี้คือข้อเสียนะผมว่านะแล้วก็หางเนี่ยคือแบบยาวจริงๆแต่ว่ามันก็มีข้อดีทั้งข้อเสียนะครับผมนะโอเคทุกคนสำหรับ EP นี้ก็คงไม่มีอะไรมากเลยนะครับขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามรับชมนะครับคลิปนี้ก็อาจจะยาวเป็นพิเศษหน่อยก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับผมนะโอเคงั้นขออนุญาตฝากไว้เท่านี้นะครับผมบ๊ายบายครับผมสวัสดีครับเจอกันใหม่ EP หน้านะครับผมสวัสดีครับนี่เจตะกัวด้วยลืม ปึ๊บ โอ้โห อ่ะ จะไปสู้อะไรเขาแล้วเนี่ย ตัวแค่เนี้ย ตัวเท่าเล็บอะตัวเท่าเล็บอะอ่ะยืนด้วยแล้วกัน โอเคนะน้องนะ โอเค ทุกคนไปแล้วครับผม สวัสดีครับ ใหญ่จริงๆเลย โอ้โห